สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และเมษาหน้าร้อนอย่างนี้นะคะ สิ่งที่ทุกคนนึกถึงเป็นอย่างแรกเลย น่าจะเป็นความสนุกสนานของเทศกาลวันสงกรานต์ใช่ไหมคะ แต่จะออกไปเล่นน้ำสงกรานต์ทั้งทีนะคะ ต้องหาทรงผมสุดชิคกันหน่อยแล้ว วันนี้นะคะพีชจะมาสอนทำทรงผมน่ารักน่ารักสุดชิคสามทรงด้วยกัน เอาไว้ไปตะลุยเล่นน้ำกันให้สวยโดดเด่นกันไปเลยค่ะ แต่ถ้าพูดถึงหน้าร้อนนะคะ หลายคนก็คงจะนึกถึงความร้อนที่คอยทำลายผิวของเราใช่ไหมคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าความร้อนและรังสี ยู วี เนี่ยก็สามารถทำร้ายสุขภาพผมของเราได้เช่นกัน ดังนั้นนะคะเราจึงต้องมีสิ่งที่คอยปกป้องและเตรียมพร้อมเส้นผมของเรา และวันนี้นะคะพีชมีผลิตภัณฑ์ดีๆสำหรับหน้าร้อนมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือแชมพูและครีมนวดผมจาก Pantene ซึ่งแบรนด์นี้นะคะเขาบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ทำความสะอาดและบำรุงผมเท่านั้นนะคะ ยังช่วยปกป้องผมจากความร้อนได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะหลังจากที่เรามั่นใจกับความแข็งแรงของผมแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนการทำทรงผมสุดชิคสามทรง ให้เหมาะกับการเล่นน้ำสงกรานต์กันค่ะ แต่ไม่ว่าจะทำทรงไหนนะคะ ผมของเราก็แข็งแรง และไม่มีขาดหลุดร่วงแน่นอนค่ะ ทรงแรกนะคะก็คือ messy bun ค่ะ แค่รวบผมทั้งหมดนะคะ ไว้บนศีรษะแล้วมัดแน่นๆเลยนะคะ จากนั้นก็เกล้าผมเป็นบันกลมๆค่ะสำหรับทรงนี้นะคะ เราสามารถหา hairband หรือผ้าเช็ดหน้าสีสันสดใส มาคาดเพิ่มที่ศีรษะก็ได้นะคะ สำหรับทรงที่สองนะคะก็เป็น mini bun ค่ะ เพียงแบ่งผมครึ่งศีรษะสำหรับเกล้าเป็น mini bun และครึ่งล่างปล่อยปลายผมทิ้งตัวลงมา ทรงนี้จะเน้นหวานๆสบายๆค่ะ และทรงที่สามนะคะ คือการถักเปียปล่อยสองข้างค่ะ ถักเสร็จแล้วนะคะ อย่าเพิ่งมัดยางค่ะ ค่อยๆดึงเปียแบบนี้นะคะ เราจะได้เปียที่ใหญ่ขึ้นและดูน่ารักขึ้นด้วยค่ะ รับรองว่าเปียกน้ำแล้วน่ารักใสๆกันทุกคนแน่นอนในส่วนของ makeup นะคะ พีชจะเน้นลิปสติกและ blush on ให้ดูสีสันสดใสค่ะ เลือกเสื้อกล้ามโปร่งๆสักตัวนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมทากันแดดก่อนออกจากบ้านด้วยนะคะ และสงกรานต์อย่างนี้นะคะ เครื่องประดับที่เหมาะที่สุดแน่นอนว่าต้องเป็น tattoo ลายเก๋ๆ เพิ่มความน่ารักให้กับเรานะคะ หลังจากที่สนุกกันมาทั้งวันนะคะ แน่นอนว่าเพื่อนๆจะต้องมีปัญหาที่แก้ไม่ตก เพราะเศษแป้งที่ติดบนศีรษะและเส้นผมของเรานะคะ โดนทั้งน้ำทั้งแดด แห้งกรอบเป็นสังกะตังมาทั้งวัน ได้เวลากู้ชีพดูแลผมแบบเข้มข้นกันแล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ พีชจะใช้ pre shampoo กันก่อนเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะค่อยๆแกะผมของเราเบาๆ ในขณะที่ผมยังหมาดอยู่ และใช้หวีซี่ห่างสางผมเบาๆ จากนั้นชโลมด้วยน้ำมันมะกอกนะคะ เพื่อคืนความชุ่มชื้นให้กับเส้นผม แล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่นโดยใช้มือสางเบาๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เริ่มขั้นตอนการทำความสะอาดและบำรุงผมกันเลยค่ะ พีชแนะนำแชมพูและครีมนวดผม Pantene Hair Fall Control ที่ช่วยลดการขาดร่วงได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และทำให้ผมแข็งแรง ด้วยเทคโนโลยี Keratin Damage Blocker สำหรับวันที่ผมผ่านศึกหนักมาอย่างวันสงกรานต์แบบนี้นะคะ พีชขอแนะนำ Pantene ทรี Minute Miracle สูตร Hair Fall Control ที่มีสารบำรุงทรงประสิทธิภาพ เข้มข้นกว่า บำรุงล้ำลึกถึงแกนผม แต่ไม่ทำให้ผมเหนียวและลีบแบน เพราะมีส่วนผสมของ ฮิสติดีนนะคะ ที่ช่วยสร้างความแข็งแกร่ง และเติมความสดชื่นให้กับเส้นผมที่เปราะบางและแห้งเสีย และยังช่วยป้องกันผมเปราะขาดเนื่องจากเส้นผมขาดน้ำได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ หลังจากนั้นก็ปอกผมให้แห้งด้วยลมอุ่นๆ เท่านี้ผมที่โดนทำร้ายมาหนักก็กลับมาแข็งแรงไม่ขาดหลุดร่วงแล้วค่ะ ในทุกวันที่เส้นผมของเรานะคะโดนทำร้ายจากสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นทำผมหนักฉีดสเปรย์บ่อย เล่นน้ำในสระหรือว่าไปเที่ยวทะเลนะคะ อย่าลืมนำเคล็ดลับในการดูแลผมนี้ไปใช้ เพราะว่าจะทำให้ผมเนี่ยสวยสดใสตลอด summer นี้เลยค่ะ